สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนักสะสมนะครับ มีดหมอนะครับ ต้องบอกว่ามีดหมอสายหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายนะครับที่น่าเล่นนะครับ น่าเช่าหามากๆนะครับ ก็
ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำมาเผยแพร่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่ผมจะนำมาแบ่งปันนะครับ
สายตรงจากหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่านะครับราคายังไม่แรงนะครับ ยังอยู่ในยุคที่สามารถจับต้องได้นะครับ สามารถหาได้นะครับ เท้าความกันนะครับ หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับ เป็นหลานของหลวงปู่เทศนะครับ หลวงปู่เทศวัดสะทะเลนะครับ หลวงปู่เทศเนี่ยนะครับ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ได้สั่งเสียได้สั่งเสียไว้ก่อนที่จะมรณภาพว่านะครับ ปีจอเนี่ยนะครับ จะมีนะครับ เด็กมาเกิดนะครับ มาสืบทอดพระพุทธศาสนาและพุทธาคมเนี่ย จนสิ้นอายุขัยนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลวงพ่อหมึกที่เป็นนะครับ ลุงของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็ได้ รู้ทันทีว่าอันนี้คือนะครับ คนที่จะมาสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ หลังจากนั้นก็ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าส่งข่าวไปให้พวกลูกศิษย์ของหลวงปู่เทศเนี่ยนะครับ ทั้งหลายได้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับ ให้หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ นะครับ ประสิทธิ์ประสาทวิชามีดหมอมาไว้นะครับ วันนี้ที่ผมได้มานะครับ จะเป็นนะครับ มีดหมอขนาด ห้า นิ้วนะครับ เป็นลายหน้าเกี้ยวทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นลายยอดนิยมที่สุดนะครับ วันนี้ที่ผมได้มาก็จะมีปี หกหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หรือว่ามีดวาระปกตินะครับ หรือบางท่านก็จะเรียกว่ามีดปีนะครับ อันนี้เป็นปี หกห้า นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปี หกห้า ที่เป็นไม้ประดู่แดงนะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ อ่า เท้าความกันนะครับ มีดหมอเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญเนี่ยนะครับ ถือว่าน้อยมาก สร้างน้อยมาก และเป็นวิชาหลักเลยทางสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็นะครับ ตามเก็บมาตั้งนานแล้วก็ได้มาศึกษานะครับ แล้วก็เผยแผ่แล้วก็เปิดแบ่งปันกันนะครับ อ่ะ หน้าเกี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมเอานี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ หน้าเกี้ยวเนี่ยนะครับ เป็นนะครับ สัญลักษณ์แห่งนะครับ เสน่ห์แห่งความรักนะครับ เมตตามหานิยมแฝงไปด้วยอำนาจบารมีนะครับ อันนี้ปี หกหก นะครับ ปี หกหก ผมก็จะขึ้นโค้ดให้ดูนะครับ จะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับ โค้ดพัดหกหก นะครับ อ่ะ เราก็มาดูโค้ดกันก่อนก็ได้นะนะครับ อันนี้เป็นปี หกห้า ปี หกห้า ก็จะพัดหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ หลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ นี่ มีดจะต้องมีโค้ดทุกเล่มนะครับ โค้ดต้องเป็นโค้ดแท้ทุกเล่มนะครับอ่านะครับ อักขระจากหัวถึงหางเนี่ยนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยอักขระที่ตอกด้านในเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่มองมองแล้วเฮ้ยเป็นลายสวยงาม นะครับ ที่ตอกด้านในเนี่ยนะครับ จะเป็นนะครับ พระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ พุทธคุณหนึ่งร้อยแปดเลยนะครับ ป้องกันคุณไสยนะครับ ถือว่าครอบคลุมเลยนะครับ อักขระด้านในเนี่ยจะตอกไว้ว่านะครับ นะมะนะอะ นกนะกะ กอ นอะนะอะกะอังนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ นะครับ ครอบคลุมเลยนะครับ ด้านนอกนี้จะตอกเป็นนะครับธาตุทั้งสี่นะครับ นะมะพะทะ นะมะพะทะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอรหังพุทโธนะครับ เป็นยันองค์พระ องค์พระปิดตานะครับ โดดเด่นทางด้านป้องกันแคล้วคลาดอยู่แล้วนะครับ อ่ะฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็น พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ตอกในแบบพุทธซ้อนก็ตอกเป็นนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ อันนี้เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อใช้ในการนะครับ ลงณหน้าทองนะครับ ไม่ว่าจะจานอะไรในตะกรุดหลวงพ่อจะใช้พระคาถานี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพระคาถาบทยาวบทเต็มเลยนะครับ บทอิติปิโสเขาเรียกว่ามงกุฎพุทธเจ้านะครับ ก็จะท่องว่านะครับ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอินะครับ อันนี้มงกุฎพุทธเจ้านะครับ ต้องบอกว่าครอบคลุมเลยนะ เขาเรียกว่า ยันครอบจักรวาลนะครับ พระคาถาครอบจักรวาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยเรียกทรัพย์คงกระพันจาตรีนะครับ แล้วแต่จะใช้ แล้วแต่จะอธิษฐานนะครับ ด้านล่างก็จะกำกับว่านะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ สองห้าหกหก นะครับ เป็นไม้มะค่าแต้นะครับ แหมที่ใช้ก็จะเป็นแหมสามกษัตริย์ยกคิ้ว นะครับ จะเรียงกันทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เส้นด้วยกันนะครับ ที่ถักในแต่ละ ในแต่ละช่วงที่รัดนะครับ ไม้มะค่าแต้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่ รูปแบบสวยงามนะครับ นี่ ราคาในช่วงนี้นะครับ ถือว่าสามารถจับต้องได้นะครับ แบบนี้นะครับ ปีหกหกเนี่ย ผมเปิดแบ่งอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์ไม่ได้อยู่ปลุกเสกให้เราแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเราได้ เอ่อ ได้เสียพ่อพัฒน์หลวงพ่อพัฒน์ไปนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ท่านได้ทิ้งไว้นี่คือวัตถุมงคล นะครับ ได้เอาติดตัวไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ปีหกห้า ก็จะมีสองเล่มนี้นะ จะจะมีสอง สองแบบ สองแบบก็เล่มละ หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับ คาถาที่หลวงพ่อใช้นะครับคาถาที่กำกับนะครับ ก็นะครับรูปคมมีดเนี่ยก็นะครับ เหมันตรภาคิมหันนะครับแล้วก็รูปรูปสันมีดก็ ทีมะสังอังคุนะครับก่อนหน้านั้นเราต้องท่องนะโมสามจบก่อนนะตั้งจิตให้นั่น ให้มั่นนะครับเรา พกติดตัวไว้นะครับเอาไว้ที่โรงแรมไม่ต้องชักออกมานะครับชักออกมาครึ่งนึงแล้วก็วางไว้นะครับที่หัวนอนเราจะนอนหลับสบายนะครับเพราะว่าการเดินทางการที่เราไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าที่นั้น จะมีอะไรนะครับมีพูดผี มีสิ่งไม่ดีนะครับแม้แต่ผู้คนปองร้ายนะครับทางด้านเมตตาเนี่ยของหน้าเกี้ยวเนี่ย เมตตาดียังไงเมตตาดีคือ คนเขาเมตตาเราเนี่ยเขาจะทำร้ายเราเขาก็ไม่ทำร้ายเพราะเขาเมตตาเรานะครับใช่ไหมครับ นะนะครับ เนี่ย ถือว่า เป็นอะไรที่พุทธคุณสูงมากและที่สำคัญ ประสบการณ์สูงมากนะครับ <coughs> หลายท่านนะครับ นะครับปู่ย่าตายายเรานะครับเคยบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีของหลวงพ่อเดิมตอนนี้ขายไปแล้วนะครับณตอนนี้เราทันยุคหลวงพ่อพัฒน์นะครับทำไมเราไม่ซื้อติดไว้นะครับ ในราคาที่เราจับต้องได้นะครับพูดถึงเรื่อง ราคานะครับถ้าเราจะเอามาใช้ นะครับเราไม่สนใจว่าราคาจะขึ้นจะลงนะครับในราคานี้เราสู้ได้ เราจับต้องได้เราเช่าไว้ได้เลยนะครับส่วนใครที่แบบว่านะครับ อยากจะต้องการที่ จะราคาขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเลือกรุ่นบ้างนะครับเลือกให้เป็นของแท้ราคามันขึ้นหมดแหละครับแต่ถ้าเป็นของแพงมันก็จะยิ่งแพงขึ้นใครที่อยากจะเก็บสะสมเป็นแบบ เรื่องราคาที่มันเพิ่มขึ้นเนาะเราก็ต้องไปพวกด้ามงาพวกวาระพิเศษที่ นะครับ เราสนใจว่าจะมีการตามหาในอนาคตนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวาระปกติก็ประสบการณ์เยอะแล้วก็มีการตามหาอยู่แล้ว แต่ถ้าพูดเรื่องราคาอันนี้ก็จะไปได้น้อยกว่า น้อยกว่าวาระพิเศษแต่วาระพิเศษก็ราคาจะแรงกว่านะครับเช่นถ้าเป็นหน้าเกี้ยววาระต่างๆเนี่ยวาระพิเศษหรือรุ่นอื่นวาระอื่นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ขึ้น สามพัน นะครับแล้วแต่กำลังเรานะครับถ้าเอาตามความศรัทธา เล่มไหนก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นะครับระวังของเกด้วยนะครับส่วนอั้มเองฮะเนี่ยนะครับก็รับประกันแท้ทุกกรณีเช่าหาที่ผม นะครับมีการรับซื้อคืนด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ใครที่แอดไลน์ไม่เป็นก็โทรเบอร์มาได้เลยนะครับผมจะมีเบอร์นะครับใครที่แอดไลน์ก็แอดไลน์มาได้เลยหรือจะไปที่เพจเพจก็เป็นเพจอั้มเองฮะพระใหม่ เฟซบุ๊ก จะไม่มีคำว่า พระใหม่นะครับจะมีคำว่าอั้มเองฮะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจ อั้มเองฮะพระใหม่แล้วก็ช่อง YouTube อั้มเองฮะนะครับ สวัสดีครับ